อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้ว สำหรับวันนี้จะพามาดูนะครับนี่ก็คือบอนสีที่ทางเราได้เลือกไว้นะครับสายพันธุ์ละ1กระถางเพื่อนำออกมา ผ่าทำจำนวน ต้นนี้จะใบโตใบใหญ่นะครับแก้วมังกร ส่วนใหญ่ก็เป็นสายพันธุ์ที่ เดิมๆที่เรามีนะครับก็สายพันธุ์ใหม่ อยู่โซนอีกโซนหนึ่งนะครับนำไปผ่าเสร็จหมดแล้วนะครับวันนี้สายพันธุ์ที่ ของใหม่ประมาณสัก50สายพันธุ์ตัวนี้ก็เป็นบอนป้ายครับ ตัวนี้เป็นบอนกาบ ส่วนนี้ก็จะเป็นบอนกัดสี ตัวนี้ก็เป็นตับหนุมานนะครับตอนนี้ นำมาผ่าอย่างละ1กระถางก่อนนะครับเป็นวันเดือนปีนะครับสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราใช้สำหรับใส่บอนสีสำหรับผ่านะครับก็จะต้องล้าง คือใช้หมุนเวียนได้นะครับกล่องใส่อาหารทั่วไปนะครับ ใช้หมุนเวียนได้ ผ่าเสร็จแล้วก็จะมาล้างนะครับ ใช้ฝักบัวนะครับฉีดลงไปแล้วก็กระมังนี้ก้นเจาะรูไว้แล้วครับให้น้ำออก ก็ล้างจนกว่าเมือก ลื่นๆจะหลุดออกหมดนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับรอ ก่อนจะหยอดลงกระปุกนะครับถึงจะมาผึ่งให้สะเด็ดน้ำสักแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ผึ่งให้แห้งนานนะครับ ผึ่งแค่ประมาณนี้นะครับให้คีบง่าย หลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยหยอดลงกล่องครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะนำมา พักไว้ใต้ ร่มนะครับ ก็จะเขียนชื่อเขียนวันที่ติดเรียบร้อยอย่างน้อยก็ได้ตามหาง่ายว่าเคยผ่าในช่วงไหนนะครับถ้า บางตัวที่มีลูกค้าต้องการเราก็จะบอกได้ว่า ผ่าแล้วประมาณอีกกี่เดือนงอกนะครับ ก็จะใช้พื้นที่ วางในลักษณะนี้ก็วางห่างกันสักนิดนึงนะครับเวลาดึงเข้าดึงออกจะได้ง่ายขึ้น วางข้างล่างสแลนครับใช้สแลน2ชั้น ไม่มีหลังคานะครับใช้สแลน2ชั้นสแลน 70% 2ชั้นสำหรับหน้าร้อนนะครับคงต้องติดพ่นหมอกนะครับในจุดนี้ ปีที่แล้วสงกรานต์นะครับร้อนแล้ว ชิ้นผ่าเน่านะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ ปีนี้คงต้องติด หัว พ่นหมอกให้ สำหรับชิ้นผ่านะครับตั้งแต่เดือน 9 เดือน 9 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีงอกมาบางส่วน เราก็ไม่ได้ออกทั้งหมดเนื่องจากว่าเราก็ออกตามจำนวนที่เรา มีพื้นที่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คือ ผ่าไว้ในฤดูหนาวนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดช่วง ชิ้นไหนขาด สายพันธุ์ไหนนะครับ ขาดก็นำออกไปเพิ่มไปเติม แต่สายพันธุ์ไหนยังไม่ได้ขาดนะครับ ก็เก็บไว้ในนี้ก่อน ในหนึ่งกล่องนี้เราก็จะใส่ได้ประมาณนะครับ30 ชิ้น 30 ชิ้นต่อหนึ่งกล่องอัตราการงอกก็ประมาณสัก20 ชิ้น นะครับ ก็ใส่ได้ประมาณ10 กระถางต่อ1กล่อง โดยเฉลี่ยนะครับ1กล่องที่เราพาได้ถ้าใส่เต็ม ก็จะได้เป็นกระถางออกมาสักแค่10 กระถาง เพราะบางครั้งมีบอนแผงบอนอะไรด้วยนะครับถ้าเห็นแผงตั้งแต่เล็กก็ไม่ได้นำออกเช่นกัน ถ้าเป็นบอนป้ายก็จะได้ประมาณสัก15 ชิ้นหรือ ครึ่งหนึ่ง หากไม่เห็นสีนะครับก็ยังไม่ออก ขัดขนาดนี้นะครับยัง โตขึ้นมาก็ยังแผงอยู่เหมือนเดิม ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงไม้ที่เราจำหน่ายเป็นไม้กระถาง 5.5 นิ้วเป็นไม้ที่เพาะมาจากชิ้นผ่านะครับเกิดจากการผ่าบอนสี เลี้ยงในกระถาง 4 นิ้วเป็นเวลา 2 เดือน เลี้ยงในกระถาง 5.5 นิ้วเป็นเวลา 2-4 เดือน หากมีหนอนะครับพ่อค้าก็ขายทั้งหน่อเลยไม่แยกหน่อถ้าการแยกหน่อออกมาขายนะครับบอนสีบางต้นนะครับ อยากชะงักการเจริญเติบโตเวลาส่งไปให้ลูกค้านะครับณวันที่แยกอาจจะไม่เสียหายแต่ว่าเวลาไปถึงลูกค้าแล้วนะครับ อาจจะโตช้าลงไปอาจจะชะงักเนื่องจากการ ที่เราไปแยกหน่อของเขานะครับระบบรากเขาอาจจะเสียหายดังนั้นพ่อค้าก็ ขายทั้งหน่อนะครับ เลี้ยงมาแล้วนะครับระบบรากแข็งแรงแล้วก็จัดส่งให้แบบนั้นเลย มีกี่หน่อก็ขอบวกไปเพิ่มอีกไปสักนิดนึง หน่อละ10 บาท15 บาท เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางสำหรับ 1-3 กระถางคิดที่50 บาท กรณีลูกค้ารับ4กระถางขึ้นไปโปรโมชั่นสำหรับเดือนมีนาคม พ่อค้าจัดส่งให้ฟรี ไม่มีค่าจัดส่ง ทางสวนอัญญา บอนสีมีเก็บเงินปลายทางระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการจัดส่งช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าร้อนเต็มที่แล้วนะครับ เมื่อพนักงานไปรษณีย์ไทยไปส่งบอนสีที่บ้านลูกค้าแล้วแนะนำให้นำกล่องของบอนสี ไปเก็บไว้ในที่ร่มก่อนหลังจากนั้นในเวลาตอนเย็นนะครับหลัง 5 โมงนะครับค่อยมาทำการแกะบอนสีออกมาชมความสวยงาม หลังจากนั้นแกะออกมาแล้วนะครับแกะกระดาษที่ข้อบอก ตามตะเข็บที่พ่อค้าติดไปให้ แกะเสร็จแล้วให้แช่น้ำไว้ครึ่งกระถางเป็นระยะเวลา1 วันนะครับ แกะเย็นนี้แช่เย็นนี้วันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับค่อยทำการยกย้ายอีกทีหนึ่ง หลังจากแช่ไว้1วันแล้วสามารถนำไปตั้งในที่ที่ต้องการได้นะครับหลังจากตั้งไว้แล้วนะครับ7วันไม่มีอาการเหี่ยวเฉาหรืออย่างไร ก็สามารถ up size กระถางได้ ระหว่างรอการ up size กระถางนะครับ สามารถเตรียมดินไว้รอแล้วก็ รดน้ำไว้ให้ชุ่มๆนะครับ บอนสีของเราเมื่อปลูกลงดินแล้วนะครับ วัสดุปลูกจะได้ไม่ดูดความชื้นออกจากดินเดิมนะครับ ในกระถางของเขารากของเขาจะได้ไม่มีปัญหา หากเราปลูกในดินที่แห้งๆนะครับ เขาก็จะดูดน้ำออกจาก บอนสีของเรา หรือแช่น้ำไม่ทันเวลานะครับ ระบบราก ปลายรากของเขาอาจจะมีปัญหาโดยส่วนใหญ่ ระบบรากที่อยู่รอบๆกระถางจะเป็น รากฝอย ซึ่งเป็นรากที่สำหรับหาอาหาร ส่วนรากโตๆที่ติดอยู่กับลำต้นนะครับ เขาพัฒนามาเป็นท่อลำเลียงอาหาร ส่วนปลายรากของเขาก็เป็นรากฝอยเพื่อหาอาหาร มาส่งที่ท่ออาหารอีกทีหนึ่ง เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1เดือนมีนาคมฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กด้านล่าง เดือนมีนาคมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เดือนมีนาคมกัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หลวงปู่หินฟอร์ม1ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆหลอดไม้อบอวบ ก้านโตๆ หลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับหลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับกัดสีมาแล้วสวยๆฮกหลงขาววันนี้มีมาแบ่ง4กระถาง กระถางที่1ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยๆใบโตๆฮกหลงขาวกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่3ฟอร์ม1ต้นในกระถาง กัดสีแล้วสวยๆสำหรับหลอดใหม่2ใบฮกหลงขาวกระถางที่3กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่3ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่4กัดสีมาแล้ว3ใบ ฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับกระถางที่4ให้ไปที่ราคา140 บาทครับ สุโขทัยฟอร์ม1ต้นกับ3หน่อ สุโขทัยฟอร์ม1ต้นกับ3หน่อ1ต้นโตๆกับ3หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสุโขทัย1ต้น3หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ชินบัญชรฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ ชินบัญชรฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อชินบัญชรกัดสีมาแล้ว ชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับชินบัญชร หมอปริญญาฟอร์ม1 2ต้นในกระถาง หมอปริญญาฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยๆสำหรับหลอดใหม่ หมอปริญญากระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หมอปริญญากระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ธิดาสวรรค์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ธิดาสวรรค์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับไม้โชว์กระดูกสวยๆ ธิดาสวรรค์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ2ต้นกับ1หน่อเป็นไม้โชว์กระดูกสวยๆเช่นกัน ธิดาสวรรค์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พญาดำรงกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง หลอดใหม่ก็งอกมาแล้ว พญาดำรงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับกระถางที่1ใบ4ใบให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พญาดำรงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาดำรงกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา120 บาทครับพระยาดำรง วันศุกร์ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อหลอดใหม่กำลังจะกลางเริ่มกัดสีมาแล้ว วันศุกร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ วันศุกร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหนุมานประสานกายกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา130 บาทครับหนุมานประสานกายกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง พญาขอมดำฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาขอมดำฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพญาขอมดำฟอร์ม2ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ หน่อด้านล่าง ให้บนป้ายเหลืองป้ายเขียวศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับศิลาหุ้มทองกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ มีทั้งป้ายเหลืองและป้ายเขียว ศิลาหุ้มทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หอมสวย มีป้ายเหลืองมาด้วยศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ศิลาหุ้มทองกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ เศรษฐีริมนาคกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถาง เศรษฐีริมนาคเริ่มกัดสีขาวแล้วก็สีชมพูมาแล้วเนื่องจากว่าช่วงนี้แดดดี เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทเช่นกันครับ เศรษฐีริมนาคกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หนุมานเข้าเฝ้าฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเข้าเฝ้าฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานเข้าเฝ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหนุมานเข้าเฝ้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ นางสุชาดากัดสีสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง นางสุชาดาฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ นางสุชาดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ปีมะโรงฟอร์ม1ต้นในกระถางกับ1หน่อเล็กๆด้านล่าง ปีมะโรงฟอร์ม1ต้น กับ1หน่อ ปีมะโรงกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา 59 บาทครับ ปีมะโรงจัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา 59 บาทครับ เมืองเกาะเกร็ดฟอร์ม2 1ต้นกับ2หน่อ เมืองเกาะเกร็ดฟอร์ม1ต้น2หน่อเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับใบเขาไม่สวยให้ไปที่ราคา 80 บาทครับแต่ด่างสวย พญามนฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆ กัดสีสวยๆพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกระถางที่1พญามนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อ พญามนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันครับพญามนฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับหลอดใหม่เพิ่งกลางนะครับยังกลางไม่หมด เท้าลำไพแผงแดงฟอร์มสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง เท้าลำไพแผงแดงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 59 บาทครับเท้าลำไพแผงแดงฟอร์ม2ต้นในกระถางสีสวยๆให้ไปที่ราคา 59 บาทครับ มณีเมฆขลาฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มป้ายมาแล้ว มณีเมฆขลากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับมณีเมฆขลากระถางที่1ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มณีเมฆขลากระถางที่2ฟอร์มตัวโตฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ มณีเมฆขลาฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับมณีเมฆขลากระถางที่2ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ นพเก้าฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่มาด่างสวย จริงๆจริงๆที่เห็นนี่คือเขาด่างนะครับแต่ว่าช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเขาไม่ งอกหลอดใหม่นะครับทำให้ใบของเขาใบเดิมนะครับแก่ ใบแก่เขาจะสีเหลืองก็จะเลือนหายไปเป็นสีเขียวแบบนี้ หลอดใหม่ขึ้นมาสวยๆแบบนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับนพเก้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับใบโตๆ หงส์ดรุณกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง หงส์ดรุณกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางหงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับหงส์ดรุณกระถางที่1หลอดใหม่มากัดสีสวยๆใบโตๆ หงส์ดรุณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงส์ดรุณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่มากัดสีสวยๆ เพิ่งจะเริ่มงอกหลอดใหม่ครับหลอดใหม่2หลอดกำลังจะกาง หงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหงส์นรุนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กระไหลทองฟอร์ม1ต้นในกระถางฟอร์มโตๆใบโตๆกระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกระไหลทองฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง กระไหลทองฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกระไหลทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระไหลทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางด่างสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ กระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เหลืองกันตนาฟอร์ม2ต้นในกระถาง เหลืองกันตนาฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางใบดกๆเหลืองกันตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเหลืองกันตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ วันจันทร์กระถางที่1ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อเล็กๆด้านล่างเพิ่งงอกมาใบเดียวเล็กๆวันจันทร์กระถางนี้ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา110 บาทครับวันจันทร์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ วันจันทร์กระถางที่2ฟอร์ม1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง วันจันทร์ฟอร์มสวยๆกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับวันจันทร์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับณเมืองนนแผง ฟอร์ม2ฟอร์ม1ต้นในกระถางหลอดใหม่กำลังจะกลางณเมืองนนแผงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับณเมืองนนแผงกระถางนี้ไปที่ราคา49 บาทครับเพชรจรัสแสงฟอร์ม1ต้นสวยๆกับ1หน่อเล็กๆด้านล่าง หลอดใหม่ป้ายมาแล้วสวยๆด่างมาแล้วสวยๆเพชรจรัสแสงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับเพชรจรัสแสงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับ เจ้าปอแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง เจ้าปอแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าปอแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเจ้าปอแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางสอพิญญาฟอร์มโตๆกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง สอพิญญากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับสอพิญญากระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับสอพิญญากระถางที่2ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อ สอพิญญากระถางที่2กระถางนี้ ให้ไปที่ราคา90 บาทครับสอพิญญากระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางหัวโตๆ เหมาะสำหรับที่จะไป ล้างรากปลูกใหม่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับหลอดใหม่เขากัดสีมาแล้ว หัวโตแต่ฟอร์มเขาไม่สวยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับพรเจ้าสัวฟอร์มโตๆด่างสวยๆหลอดใหม่ก็ด่าง ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อพรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพรเจ้าสัวฟอร์มโตๆด่างสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ละอองทรายฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่ 1 กระถางนี้ จัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา 49 บาทครับละอองทรายกระถางนี้ไปที่ราคา 49 บาทครับกระถางที่ 1ละอองทรายกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กัดสีสวยๆละอองทรายกระถางที่ 2 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับละอองทรายกระถางที่ 2 ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เสตามาลามาศสายลุ้น ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 49 บาทครับ เขาก็มีด่างนะครับแต่ว่าไม่สีไม่ชัด กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 49 บาทครับ ถาดบางแก้วแผงเขียว 1 ต้นในกระถางกับหน้าปกติ 1 ต้นในกระถางฟอร์มโตๆพ่อค้าตั้งไว้นอกตู้นะครับลืม กระถางนี้พ่อค้าจัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา 49 บาทครับ กระถางนี้จัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา 49 บาทครับกระถางที่ 1 ถาดบางแก้วแผงเขียวกระถางที่ 2 ครับ ฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก ถาดบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 49 บาทเช่นกันครับกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 49 บาทครับ พญานาคราชฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็กในกระถางพญานาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 59 บาทครับพญานาคราชกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคา 59 บาทครับ ลุงสุรี ฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 หน่อเล็กด้านล่าง ลุงสุรีฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 หน่อเล็กด้านล่างลุงสุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เริ่มกัดสีสวยๆมาแล้วสำหรับหลอดใหม่ วังพิกุลฟอร์ม 2 ต้นในกระถางด่างสวย วังพิกุลฟอร์ม 2 ต้นในกระถางด่างสวยหลอดใหม่ สวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ วังพิกุลให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ แก้วมณีฟอร์ม 2 ต้นในกระถางฟอร์มสวย กัดสีสวยแก้วมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับแก้วมณีกระถางนี้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง มิ่งมหามงคลกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้วมิ่งมหามงคลฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีมาแจ่มๆและใบโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับมิ่งมหามงคลกระถางที่ 1มิ่งมหามงคลกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเช่นกัน กระดูกชัด พื้นใบสีขาวหลอดใหม่ออกมาเป็นสีชมพู มิ่งมหามงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับมิ่งมหามงคลกระถางที่ 2 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ นกหัสดายุฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มกัดสีส้มมาแล้วนกหัสดายุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 69 บาทครับยังกัดสีไม่สวยให้ไปที่ราคา 69 บาทครับนกหัสดายุ นาคินเทวราชฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหลอดใหม่มาเริ่มกัดสีแดงมาแล้ว นาคินเทวราชฟอร์ม2ต้นในกระถาง นาคินเทวราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา59บาทครับ นาคินเทวราชกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกัน นาคินเทวราชกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59บาทครับ พรกนกกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเริ่มกัดสีสวยๆพรกนกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90บาทครับพรกนก พรกนกกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตๆกับ2หน่อด้านข้าง2หน่อ พรกนกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90บาทครับ มิตรไมตรีฟอร์มสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยๆ มิตรไมตรีกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคา79บาทเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่0876115169เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สั่งไว้แล้วยังไม่มีเวลารับนะครับฝากพ่อค้าไว้ได้ สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ